มีหลายคนบอกว่าครอบครัวสมัยเนี้ยไม่ค่อยมีกิจกรรมทำร่วมกัน แต่ปอนว่าบ้านปอนไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย ทั้งสนุกสนาน ทั้งอบอุ่น จนใครๆต้องอิจฉา มาติดตามเรื่องราวสุดอลวนกับครอบครัวจอมป่วนแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันได้ในปังปอนจอมป่วนปี3ที่นี่เร็วๆนี้